สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำ ดอกกุหลาบตูม ใช้ใบมะพร้าวนะคะ ใบมะพร้าวเราก็จะตัดทางตรงกลางนี้ออก แล้วก็มาทำเป็นเส้น อันนี้ก็ตัดประมาณสัก สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ความยาว ได้แล้วก็เอามาเก็บเหรียญก่อนพับลงมาสักประมาณ สี่ นิ้ว ทำฐานสี่ค่ะ เอาเส้นด้านสั้นเข้าหาตัวเรา เก็บเหรียญค่ะ พับตามเข็มนาฬิกานะคะ พลิกกลับด้านค่ะ ให้เส้นมะพร้าวอยู่ทางด้านขวานะคะ เริ่มจากบิดมาด้านหน้า แล้วก็ม้วนลงมา สอดเข้าช่อง ด้านหน้าเลยค่ะ ก็ตั้งกลีบขึ้นมา ทำให้ครบ ทั้งสี่ด้านเลย ครบแล้วหยิบเส้นตรงกลางนะคะ พาด เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง พาด เส้นที่สามก็พาดวนมา วนได้แล้วก็หมุนค่ะ เริ่มจากเส้นด้านในก่อน เส้นด้านในข้าม หนึ่ง สอง มาเสียบมุมที่สาม เส้นถัดมา ก็สอดเรียงกันเลยค่ะ ขยับ เรื่อยๆนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆดึง ก็จะได้กุหลาบตูมแล้วค่ะ ติดกลับด้านแล้วก็เก็บ ได้แล้วค่ะ